ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับ ตัวนี้นะครับจะให้ดูนะครับอันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ กล้องหลังนะครับกล้องหน้านะฮะ กล้องหน้าติดตั้งอยู่บริเวณนี้นะครับ ตัวกล้องสามารถ นะฮะดูผ่านมือถือได้นะครับแบบนี้นะครับ มาดูสลับดูกล้องหน้านะครับ ความละเอียด สาม เค นะฮะ ประมาณนี้นะครับ สลับดูกล้องหน้า นะฮะความละเอียดประมาณนี้นะครับ ดูไฟล์ย้อนหลังได้นะครับ นะครับดูไฟล์ย้อนหลังได้แบบนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนครับมีความสนใจนะฮะอยากติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์แบบนี้ครับติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองนะครับสาขาบายพาสสามสิบหก ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้าติดต่อคนเด่นได้เลยครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. But I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away,
ครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้ารถ TOYOTA FORTUNER นะครับมาดำเนินการติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะ ตัวส่วนตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องจะติดติดเป็นตัวนี้นะครับ สาม เค นะครับติดบริเวณนี้นะครับกล้องเดิมของลูกค้าเสียนะฮะ ตัวนี้ตัวกล้องเดิมของลูกค้านะครับก็เดี๋ยวทำการถอดออกนะฮะแล้วก็ติดตั้งกล้องใหม่ ครับ ประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวให้ทีมช่างในการสร้างครับ